สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง พี่น้องยายไทยไทยต้มผักกาดดองวันนี้พี่น้องจ๋า เบิ้งหมูสามชั้นค่อย พี่น้องเบิ้ง เป็นแต่น่ากินบ่พี่น้องจ๋ามาเด้อมากินกับยายไทยไทยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ ต้มกระดูกหมูวันครอบครัวพี่น้อง ไม่มีใครก็กินคนเดียวคือเก้าพี่น้องจ๋า นี่หมูค่อยใส่หมูเยอะๆมันตึงอร่อยพี่น้องเอ้ยแซ่บอย่าบอกใคร เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเดือดโป๊ะโป๊ะปะปะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้ก็จะรอให้เขาเปื่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยได้กินได้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายก็ ใส่ปรุงเรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยก็อีกสักครึ่งชั่วโมงถึงจะได้เนาะเพราะว่าหมูมันยังไม่เปื่อยเต็มที่เพราะฉะนั้นต้มกระดูกหมูมันก็ต้องแบบเออหมูสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ยายคนตัวเล็กพี่น้องแต่ชอบหมูชิ้นใหญ่ๆมันถึงได้กินเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เห็นไหมนี่ นี่เป็นอย่างนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะพี่น้อง วันครอบครัวต้มกระดูกหมูกับยายไทยไทยพี่น้องจ๋า ก็ปิดฝาเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยมากินอีกทีหนึ่งเลย สวัสดีจ้าสุขสันต์วันครอบครัวค่ะพี่น้องจ๋า